วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการสี่ปุคโลกาสะ เป็นวันแรก ของ การศึกษาการสี่ปุคโลกาสะ ก็เริ่มที่ คู่แรกก็คือจักขากับโสตา อย่าลืมว่าการสี่เนี่ยก็คือการผสมระหว่าง การหนึ่ง กับการสองนั่นเองนะหนึ่งกับสอง รวมกันภาษาที่เราใช้เรียก ในวงการ การศึกษาพระอภิธรรมเราจะเรียกว่าการสี่ นะ เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยยี่สิบสี่ สันนิษฐานจากขากำลังเกิดพยายามสังเกตการ กับขา ให้ดีๆนะ การหนึ่งขาเกิด ถ้าอุปปาทะ นะอุปปาทะ อนุโลมะไหนก็จะขาเกิด นะสังเกตไว้แล้วกันนะ จากขากำลังเกิดก็ต้องเป็นการหนึ่ง ขาเกิด นะ การหนึ่งขาเกิด ก็ใช้วิธีคิดหาองค์ธรรมเหมือนเดิม ก็คือคิดผ่านภูมิเหมือนเดิม จากขากำลังเกิด อันดับแรกต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้อันดับที่สองต้องเป็นขาเกิดมีแค่นี้เอง จากขากำลังเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิดรูปขาเกิดตรงนี้ยังไม่ต้องเว้นนะสุทธาวาสเนี่ย เอาเอาวงเล็บสุทธาวาสนี้ออกไปก่อน นะฮะ เพราะว่ารูปขาเกิดจากขากำลังเกิดได้นะ ได้ก็ต้องได้ทั้งหมดสุทธาวาสด้วย นะ อันนี้ไม่ต้องเว้น ไม่ต้องเว้นนะมีสุทธาวาสอยู่ในรูปนี้ด้วย จากนั้น จากนั้นตรงนี้สรุปว่าได้กามขาเกิดรูปขาเกิดนะ เอาสุทธาวาสวงเล็บนี้ออกไป จากนั้นก็มาดูสังสยะท่อนแรก อย่าลืมว่าสังสยะท่อนแรกเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมาย ต่างจากสันนิษฐานเสมอนะ เพื่ออะไรเพื่อ เพื่อหาองค์ธรรมต่าง หาองค์ธรรมต่าง นะหาองค์ธรรมต่างก็คือ องค์ธรรมที่ ที่ มีแต่ในสันนิษฐานไม่มีในสังสยะนั่นเอง ส่วนท่อนหลังเนี่ยเครื่องหมายตรงกันกับสันนิษฐานอันนั้นก็คือองค์ธรรมเหมือน องค์ธรรมตรงกับสันนิษฐาน นะก็ แทบจะพูดได้เลยว่า รออย่างเดียวรอหล่นจากท่อนแรก ท่อนแรกได้อะไรไปที่เหลือเนี่ยท่อนหลังเก็บหมดนะเพราะเครื่องหมายมันต้องตรงกันกับสันนิษฐาน นะ <coughs> โสตาไม่เคยเกิด อย่าลืมการอย่าลืมขา นะ โสตาไม่เคย มันเป็นปุคโลก็เรื่องของภูมิเป็นหลักแล้ว โสตาไม่เคยเกิดเป็นการสองปุคโลปัจจนิก เรากลับไปดูที่สองภูมินี้ ว่าสองภูมินี้เนี่ย มีภูมิไหนบ้างนะ ที่โสตาไม่เคยเกิดมันก็จะมีสุทธาวาสอยู่ในรูปเนี่ย เราก็ดึงสุทธาวาสขาเกิดมานี่ ให้มันตรงกับโสตาไม่เคยเกิด ได้สุทธาวาสขาเกิดเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเว้นสุทธาวาสไว้อย่างนี้ก็จบกันก็แปลว่าสันนิษฐานไม่มีสุทธาวาสมาแล้วเอาออกไปนะตรงวงเล็บนี้ สุทธาวาสขาเกิดสุทธาวาสขาเกิด นะ ก็ หมายถึงคนที่กำลังเกิดในสุทธาวาส คนที่กำลังเกิดในสุทธาวาส จะใครล่ะที่กำลังเกิดในสุทธาวาสก็อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่า อุปาทกณสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบกามชกลาปสี่ กับสุทธาวาสภูมิห้านะเป็นปุคโลแล้วนะต้องใส่กลับด้วย นะต้องใส่กลับด้วยนะ ต่อไปหมวดหลังหมวดหลังอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าหมวดหลังก็คือองค์ธรรมที่เหลือจากหมวดแรก ก็ในเมื่อ สันนิษฐานให้กามขาเกิดกับรูปขาเกิดมา หมวดแรกได้สุทธาวาสขาเกิดไปแล้ว ก็เหลือกามเต็มๆกับรูปที่เว้นสุทธาวาสอะไรเงี้ยถูกต้องกามเต็มๆรูปเว้นสุทธาวาสอย่างนี้ถูกต้อง แต่แม้จะเว้นสุทธาวาสนะ กามรูปก็ยังรวมกันเป็นปัญจะได้อยู่ ก็เป็นปัญจขาเกิด โสตาเคยเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิดรูปขาเกิดอันเว้นสุทธาวาสนี่เราก็ดึงมานี่กามขาเกิดรูปขาเกิดเว้นสุทธาวาสก็รวมกามกับรูปเป็นปัญจ ก็เท่ากับว่าได้ปัญจขาเกิดนั่นเอง นะปัญจขาเกิดนั่นเอง บุคคลก็ต้องเป็นปุสีผลเสกขะสามอันมีจักขุเกิดได้ นะต้องใส่นะการหนึ่งเนี่ยต้องใส่ไว้เลย นะต้องใส่ไว้เลยกัน กันจักขาบกพร่องจักขุบกพร่องเข้ามาถ้าไม่ใส่เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาคือรวมทั้ง จักขาบกพร่องจักขุบกพร่อง กับไม่บกพร่องเข้าไปหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่องค์ธรรมนี่ก็ต้องการจักขาไม่บกพร่องหรือจักขาเกิดได้เต็มๆนะ <coughs> เราก็เลยใส่เข้ามาให้มันชัดเจนให้มันบริบูรณ์ว่าอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า อุปาทกณธรรมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้ากรรมชกลาภสามเจ็ดสี่กับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคืออะไร กามกามภูมิมาเต็มก็สิบเอ็ด รูปภูมิเว้นสุทธาวาสไปก็เหลือสิบ นะไม่เกี่ยวกับอสันนะอสันนี่ไม่ไม่ได้มาตั้งแต่แรกแล้ว ก็เท่ากับว่าปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดในที่นี้โดยเว้นสุทธาวาสไปห้าเนี่ย ก็จะมาจากกามสิบเอ็ดบวกรูปสิบเป็นยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปไปดูวิสัชนาภาคภาษาบาลีกัน นะพยายาม ดูประกบดูประกอบกับองค์ธรรมในแต่ละหมวด อย่างหมวดแรกได้สุทธาวาสขาเกิดก็คือกำลังเกิดในสุทธาวาส กำลังเกิดในสุทธาวาสบาลีก็จะใช้คำนี้ไงสุทธาวาสังอุปปัชชันตานังเห็นไหม เราก็จะมองเห็นภาพทันทีอ๋อกำลังเกิดในสุทธาวาสใช่เลยจบต่อไปหมวดหลัง หมวดหลังก็คือกำลังเกิดในปัญจะโดยเว้นสุทธาวาส กำลังเกิดในปัญจะแต่มีการเว้นสุทธาวาสมาดูบาลีท่านใช้ว่าไงอิตเรสัง อิตเรสังแปลว่า นอกจากนั้นหรือนอกจากสุทธาวาสข้างบนนั่นเองที่เหลือนั่นเอง นะแต่ว่าไม่ได้วิสัชนาว่าอิตเรสังปัญจโวการังอุปปชันตานังนะ ไปวิสัชนาว่าอิตเรสังสะจักขุกานังอุปปชันตานังอย่างที่ว่านะ ถ้าเราไปวิสัชนาว่าอิตเรสัง ปัญจโวการังอุปปชันตานัง มันจะมันก็จะกลายเป็นว่า ได้ ได้ทั้งบุคคลที่จักขุบกพร่องและไม่บกพร่องได้หมดเลยโดยการที่เราใช้ชื่อภูมินั่นแหละ แต่ว่าใน ประเด็นนี้เนี่ย คำถามเขากำชับมาว่าจักขาก็กำลังเกิดโสตาก็เคยเกิด จึงต้องเปลี่ยนวิสัชนาเป็นสจักขุกานัง อุปปัชชันตานัง นะ ก็เรียกว่า จักขุ เกิดได้นะ ผู้มีจักขุเกิดได้ก็ตามนี้บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ นะซึ่งกำลังเกิด นะซึ่งกำลังเกิด พอเราใช้วิสัชนานี้เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหากับองค์ธรรมว่าเอ๊ะหมายถึง คนอื่นไหมที่ไม่ได้เกิดอยู่ในปัญจะไม่ใช่เลย คนที่มีจักขุเกิดได้ ในขณะเกิดเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เกิดอยู่ในปัญจะอยู่แล้ว แต่ว่าที่ต้องเว้นสุทธาวาสก็ด้วยว่า นี่คำนี้โสตาเคยเกิด จะมีสุทธาวาสมาไม่ได้ก็เลยต้องเว้นเว้นก็เลยใส่สัญลักษณ์ว่าอิตเรสัง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอิตเรสังเนี่ยทำให้เรารู้ด้วยว่าหมวดแรก นะหมวดแรกมีสุทธาวาสไปแล้ว ก็คือเว้นสุทธาวาสในหมวดแรกนั่นเองนะ <coughs> แล้วก็วิสัชนานี้เราก็ไม่ต้องไปวิสัชนาให้มันยาวว่าอิตเรสังสาจักขุกานังปัญจโวการังอุปปชันตานังอีกแล้วไม่ต้องไปเติมภูมิหรอก เพราะแค่คำว่าสัจจักขุกานังเนี่ยมันก็รู้กันว่าเกิดอยู่ที่ไหน นะ นั่นคู่นี้ซึ่งเป็นคู่แรกด้วยแล้วก็วิสัชนาแปลกใหม่ด้วยก็ทำการบ้านนะทำการบ้าน ทำไว้ทำไว้ มีผลดีต่อเจ้าตัวนะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะเป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา การสี่ปุคโลจักขาโสตา นะหน้า สองสองสี่ ยัสสะยัตถะจักขายตนังอุปัชชติตัสสะตัตถะโสตายตนังอุปัชชิตติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด โสตายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา สุทธาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ จักขายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังตัทธะโสตายตนังอุปัชชิตถะ อิตเรสังสจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ จักขายตนันจะอุปัชชติโสตายตนันจะอุปัชชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้น กำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้น จักขายตนะกำลังเกิดแต่โสตายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ที่นอกจากสุทธาวาสอุปปัชชันตะเหล่านั้น กำลังเกิดในภูมินั้น จักขายตนะก็กำลังเกิดโสตายตนะก็กำลังเกิดก็เคยเกิด องค์ธรรม ของสันนิฐานบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่า อุปาทกนตมังคีของรูปาวจรปัญจมาฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบกรรมชกลาภสี่ กับสุทธาวาสภูมิห้า และปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสาม อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า อุปาทกนตมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้ากามชกลาภสามเจ็ดสี่ กับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเป็นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น